วันไหนๆก็ลำไส้ดีได้ทุกวันด้วย Prebiotic อาหารของเหล่าจุลินทรีย์แสนดีในลำไส้ เพื่อนๆรู้ไหม จุลินทรีย์ในลำไส้ชอบกินอะไร อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าจุลินทรีย์ในลำไส้มีประโยชน์กับสุขภาพโดยรวมของเรา ตั้งแต่หัวจรดเท้า ทั้งช่วยให้อารมณ์ดี ระบบขับถ่ายดี มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง วันนี้ Lemon Farm ขอพาทุกคนไปดู อาหารโปรดที่จะช่วยให้จุลินทรีย์ในลำไส้แข็งแรง จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรก ข้าวถั่วลูกไก่ ข้าวถั่วลูกไก่ที่ไม่มีส่วนผสมของข้าว เพราะผลิตจากถั่วลูกไก่ ถั่วขาว เมล็ดแฟก และโปรตีนจากถั่วลันเตา คาร์บต่ำ คุมคาร์บได้แบบไม่ต้องอด และยังให้โปรตีน ไฟเบอร์สูง แค่ฉีกซองอุ่นร้อนก็พร้อมทาน กินแทนข้าวได้เลย อยู่ท้องไม่หิวกวนใจระหว่างมื้อ อร่อย ทานง่าย Prebiotic จัดเต็ม รสชาติและเนื้อสัมผัสเหมือนข้าวกล้อง ลูกฟิกอบแห้ง แอปริคอตอบแห้ง Organic double ประโยชน์ได้ทุกวันด้วยผลไม้อบแห้ง Organic ไม่เติมน้ำตาลเพิ่ม ผสานประโยชน์ด้วย Prebiotic จากรากชิโครีช่วยให้ขับถ่ายดี กินเปล่าๆก็อร่อยนุ่ม ไม่แข็งแห้ง หรือกินคู่กับโยเกิร์ตกราโนล่าซีเรียล ผงอินูลินจากรากชิโครี อินูลินเป็นใยอาหารละลายน้ำได้ชนิดหนึ่ง มีคุณสมบัติเป็น Prebiotic ช่วยปรับสมดุลลำไส้ บรรเทาอาการท้องผูก เพียง 1 ช้อนโต๊ะให้ไฟเบอร์ถึง 7 กรัม หรือ 28% ของความต้องการต่อวัน ชงดื่มได้ทันที ใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น หรือเสริมไฟเบอร์ให้กับเมนูโปรด อาทิ ซุป น้ำผลไม้ ข้าวต้ม โปรตีนเชค โพรพลัสโยเกิร์ตพร้อมดื่ม โยเกิร์ตพร้อมดื่มที่มาพร้อมจุลินทรีย์โปรไบโอติกกว่า 5 สายพันธุ์ และพรีไบโอติกจากอินูลิน พร้อมเพิ่มความซุปเปอร์จากอาซาอิเบอร์รี่ เติมสารต้านอนุมูลอิสระ ใช้นมจากแม่วัว grass-fed ไร้สารเคมีปรุงแต่ง อร่อย ทานง่าย พรีไบโอติกยังพบได้หลากหลายในอาหารธรรมชาติ โดยเฉพาะผัก ผลไม้ ถั่ว ธัญพืช อาทิ หัวหอม หน่อไม้ฝรั่ง บรอกโคลี กล้วย กีวี ถั่วเลนทิล ถั่วดำ ถั่วเหลือง เพราะการกินพืชที่หลากหลายช่วยเพิ่มปริมาณและความหลากหลายของจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้ร่างกายและระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ลดโอกาสการเป็นโรคเรื้อรังค่ะ มาเติมสุขภาพดีกันได้ที่ Lemon Farm ทั้ง 18 สาขานะคะ
Lemon Farm ขอให้สุขภาพดีค่ะ